วันนี้ฉันขอนำเสนอเมนูสเต็กปลาแซลมอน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 เลือกชิ้นปลาเป็นขนาดชิ้นที่กำลังพอดีนำมาซับน้ำออกทั้งสองด้านให้เรียบร้อย
เลือก
แล้วฉันก็จะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย นวดนวดอีกสักเล็กน้อยพร้อมย่างแล้ววันนี้ฉันใช้กระทะเซรามิก
นี่ พร้อม ค่ะ
อีลีท อินดักชั่น
จากซีเกิล
ลดน้ำมันหน่อยอร่อยเพื่อสุขภาพ สามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลยนะคะ
ภาพ
รวมถึงเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ฉันฉีดน้ำมันมะกอกไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น กระทะตัวนี้ใช้สารเคลือบเซรามิกฟิวชั่น Extra High Release และยังสามารถใช้ที่คีบโลหะได้ด้วยสะดวกสุดๆ พลิกปลาได้เลยลื่นมากไม่ติดกระทะเลย แล้วยังได้สีหนังปลาที่สวยงามอีกด้วย แล้วฉันก็จะย่างปลาอีกด้านให้สุกดีเลยนะคะใช้กระทะร้อนๆนานๆแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไป
ค่ะ
เพราะสารเคลือบนี้ได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ จึงปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง พอฉันย่างจนสุกก็จะซับน้ำมันออกนิดนึงเพราะเราสามารถเสิร์ฟในกระทะได้เลย เพราะกระทะสีสวยสี Elite Brown เรียบหรูสร้างบรรยากาศการทำอาหารให้อบอุ่น แถมยังทำอาหารออกมาได้หน้าตาน่ารับประทาน ได้ปลาแซลมอนหนังกรอบมาก ฉันจะให้ฟังเสียงนะคะ กระทะเซรามิก อีลีท อินดักชั่น ยังมีขนาดอื่นๆอีกนะ เพื่อนๆสามารถกดดูที่ตะกร้าได้เลย